ทีนี้
งั้นผมขออัดเสียงไว้หน่อยนะ
ถ้าเราไม่เคยเรียน
นะครับ
ถ้าเราไม่เคยเรียนภาษาเนี่ยนะ เราจะไม่เข้าใจธรรมะนะฮะที่พุทธเจ้าแสดง
โอ้โห นะครับ โอ้นี่คนที่ปอทสูงสูงปอทขึ้นไปเนี่ยเขารู้แตกฉานปอทเก้าเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์บรรลุได้สูงกว่าเลย
ไม่ ใช่นะฮะ พวกนี้ถึงจะมีกิเลสหรือว่าถึงจะมีอันนี้แต่ว่าไอ้พวกนี้มันมีผลต่อเขาในอนาคตนะครับ
อ๋อเหรอครับเขาจะบรรลุง่ายเหรอครับ
ไม่ใช่เวลาพุทธเจ้าพูดมาถ้าคนไม่เคยเรียนก็เหมือนอย่างท่านไปเรียนบาลีเนี่ยหน้ามืดตาลายใส่รองเท้าผิดอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs>
<laughs> คุณศักดิ์สิทธิ์
มากเลย
หลวงพี่ไปเรียนหลวงพี่เรียนกับ เณรกับอะไรพวกนี้นะฮะ
นะครับ
อาจารย์สอนทีเดียวปุ๊บ เณรเขาเข้าใจ ตั้งแต่อาจารย์อ้าปากเลยนะครับ
นั่นนะครับผมว่ากันนะ
บางองค์อ่ะพูดเป็นเล่นไปหน่อยอย่างหลวงพี่นี่ถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีกนะฮะ
โอ้โหแบบว่าสุดยอดเลย
เพราะเขาเรียนเขาเคยเรียนมาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
อ๋อชาติปางก่อนได้มานะ แล้วถ้าพระเจ้าเทศน์แล้วจะบรรลุเร็วไหมครับเกี่ยวไหมครับหรือไม่เกี่ยว
หลวงพี่ต้องก็ เราก็จะเข้าใจธรรมะในที่พระพุทธเจ้าแสดงไง
เอาเขาเข้าใจก็ต้องบรรลุได้เร็วกว่าถูกไหม
ใช่ก็ต้องดีกว่าพวกที่ ซื่อบื้อภาษาบ้านเราเรียก พวกนั้นกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ ไม่เข้าใจเลย <laughs>
โอ้โหผมเกือบไม่รอดนะครับสามมาสามอาจารย์ครับเกือบแบบว่าเกือบไม่รอดโดนดุจนโอ้โห
เออเออเออ
โดน
ไอ้พวกนี้ หลวงพี่ต้องถึกตีนะคุณศักดิ์สิทธิ์นะท่านเป็นพระก็โดนตีนะครับ
โอ้โหนะครับโอ้โห
ไม่งั้นมันเราเคยเรียนมาแบบ สบายสบายไงมันพอมาเจอตรงนี้ปุ๊บ
นั่นนะครับ
เราต้องยอมเลย
โอ้โหโดนดุจนเกือบไม่รอดเลย
หลวงพี่ยังเคยเล่าให้ศักดิ์สิทธิ์ฟังหลวงพี่ต้องไปถามเณร
โอ้โห
หลวงพี่ต้องไปถามแม่ชี
โอ้โห
บากหน้าไปถามเณรไปถามแม่ชีนะครับ
โอ้โห
ทุกวันนี้พวกเณรที่หลวงพี่ไปถาม ตอนนี้เขา ส่วนใหญ่เขาสึกแล้วก็ไปเป็นอนุศาสนาจารย์ที่เป็นพท 9ได้เป็นนายพลนายพันไปหลายองค์แล้ว
อื ม โอ้โห นะครับ โอ้โห
นะฮะ
ครับผม ขอบคุณครับให้ความรู้
นี่เล่าให้ฟังไม่ต้องบอกว่าหลวงพี่เก่งนะนี่เล่าให้ฟังประสบการณ์
<laughs> อันนี้ผม
จะได้รู้ไง
ขออนุญาตอัดเทปไว้ฟังไว้เตือนสติตัวเองครับ
ใช่มัน
ก็ครับ
มีค่ามากเลยที่เราต้องเรียนตัวนี้นะฮะ
อ๋อ บาลีมีค่ามากเลยครับ
เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องเรียนภาษาพุทธเจ้า
อืม โอ้โห
คำพวกนี้นะคุณศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
อืมครับ
มันจะติดตัวเราไปเกิดในสวรรค์มันก็จะไปเกิดมันไม่เหมือนพวกเพลงพวกหมอลำนะครับ
อ๋อครับผม
พวกนั้นพอในภพนี้ปุ๊บ มันมีแต่ว่าไปเกิดอีกที่หนึ่งมันไม่มีละ
อ๋อ
มันก็นั่นไปแล้วเพราะว่าพวกนี้มันพวกนี้มัน เขาเรียกว่าเป็นไอ ของ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืมครับผม
มันจะลบไป มันจะลบไปแต่ว่า
อ๋อ
ไอ้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยที่เราศึกษาเราเล่าเรียนเนี่ยมันจะตามเราไป
โอ้โห แหมฟังแล้วมีกำลังใจ
มัน ต้องตามเราไปจากภพนั้นมาภพนี้เรากลับมาเจอ อย่างเช่นเรานั่งสมาธิอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
วันข้างหน้ามาเจออาจารย์
ครับ
หรือบางทีมาเจอหลวงพ่อมันอีกเนี่ยเราจะจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พอได้ยินหลวงพ่อพูดพวกนี้ปุ๊บใจของเรามันก็จะขึ้นมาเลย
โอ้โห อืม
มันจะเป็นระบบอย่างนั้นไอ้ตัวที่เราเรียนเนี่ย
ครับผม อืมครับผม
ตัวที่เราเรียนบาลีเนี่ย
โอ้มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย <laughs>
เออ มีกำลังใจสมัยหลวงพี่ไปเรียน ถ้ายิ่งเราไปเรียนปทสูงๆเข้าไปเขาจะแล้วเขาจะเรียน แบบไอ้แบบคล้ายๆพวกเกี่ยวกับ ที่เป็นอภิธรรม
ครับผม
ที่เป็นอภิธรรมนั่นนะฮะ
อืม
อาจารย์บอกว่าผมไปเรียนโอ้โหผมว่ามันจะบรรลุให้ได้เลยอ่ะ
อื
ท่านว่านะฮะ
มอืม
เออเออมันจะบรรลุให้ได้เลยไอ้ที่ไปเรียน
อืม
พวกรูปเจตสิกนามพวกอะไรพวกเนี้ย
นะครับ
นะฮะมันคล้ายๆว่า
อืม
มันว่างเปล่าไปเลยเรียนไปเรียนมาตัวว่างเปล่าไปเลยท่านว่านะฮะอันนี้
โอ้โห
ท่านเรียนมันคล้ายๆไม่ใช่บ้านะแต่ว่ามันคล้ายๆเรียนรูปเรียนนามเรียนอะไร
มัน อันนี้ในบาลีป่ะครับหรือไม่ครับเรียนต่างหากเหมือนพี่นุ้ยไปเรียน
ใช่ ในบาลี
อ๋อในบาลีครับ
ในบาลี
อันนี้ปทไหนครับอาจารย์ครับ
เออ ไอ้พวกนี้ปท8
อ๋อ
พวกปท8ปท9อย่างเงี้ยนะเขาก็จะเรียนพวกนี้นะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าเขาจะเรียนไม่มากแต่ว่าไอ้พวกที่เรียนอภิธรรมเนี่ยเขาจะมีเรียนแต่ว่าเราไม่ต้องไปเรียนหรอกเพราะมันหนักกว่าไอ้บาลีนี้อีก
อืม โอ้โห
เออเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นวิปัสสนาญาณอย่างเงี้ยนะฮะเป็นอีกขั้นหนึ่ง
อืม อืมครับอืม
เออคือมัน อ่า จะให้ดีมันต้องได้ทั้งรู้ทั้งเห็นมันถึงจะเรียนได้ แต่ถ้าเรารู้อย่างเดียวเนี่ย
อืม
เราก็จะงง เอ๊ะ
อืม
โกหกหรือเปล่าเอ๊ะโกหกหรือเปล่าเลยล่ะถ้าเราไปเรียนธรรมดาเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
แต่
อืม
ถ้าเราได้ทั้งรู้ทั้งเห็นปุ๊บเนี่ยเวลาอาจารย์พูดมามันก็จะเป็นสายเป็นสายเป็นสายมา ให้เราเดินไป
อืม ครับผม อืม
เออตัวนี้เอาละพอแล้วรู้สึกมันจะไปไกลแล้ว
อืม <laughs> ครับผมโอ้มีประโยชน์มากครับครับเดี๋ยวมาเรื่องรถต่อครับเรื่องรถถ้า
เออ เออ เออ